พี่น้องเอ้ยได้คาบนี้แน่โอ้อันไอ้เฮ็ดเจียวเนาะเหี่ยวไอ้เฮ็ดเจียวเนาะเหี่ยวตำสะตุปลาไข่อีเจนำซะแล้วก็อีตุ่มตุปลาแล้วก็ไอ้เฮ็ดเจียวเนาะเหี่ยวตำสะตุปลาไอ้ซอมะเขือซอผักกับกับสองสามมื้ออินปีไม้ก็กินแต่เนื้อบ่ยาปานใดแล้วไข่ย่าอันเจียวเนาะเหี่ยวอีอันหนึ่งก็อีเอาน้ำใส่แจน้ำพี่น้องเอ้ยข้างในก็เกียมแล้วเนี่ยเกียมมะเอือดหัวหอมกิบแล้วก็ตัวปลาก็ต้มแล้วแล้วก็หนออันเหี่ยวก็แจ่น้ำแล้วนั่นหนึ่งก็ตำซะกันตัวปลาอันสั่งมีทานก็ปิ้งเอาแห้งแจ๊บแห้งไอหอมไอโอ้ขี้จานก็ได้ต้มเอานั่นหนึ่งก็ตำซะกันพี่น้องเอ้ยได้เป็นตาแจ๊บตึกเอาตัวปลาซะแน่อันนึงก็ไอ้ตำมันมุนก็ไอ้ซอยฟักหอมซะข้างในก็ตำเข้ากันแล้วตัวปลากับเจียงหอมกับอันน้อยเหี่ยวแน่ไข่ซอยแต่ผักหอมซะแล้วก็อีกคนกว่าเข้ากันหรือว่าตำหน่อยนึงก่อนกินกับกันพี่น้องให้เป็นตาแจ๊บตึกสำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมาเน้อกินน้ำใหม่โอ้น่ะไข่ก็เกียมใจให้กินถอยเดี๋ยวเป็นตาแจ๊บตึกไอ้หอมตึงๆอันนึงก็เอาฟักเอามะเขือกับพี่น้องเอ้ยมาเน้อแล้วเราแค่ไหนเลยนางอาคาซะเถื่อเจียวอันนั้นเจียวเนาะเหี่ยวตำสะตปลาหลังเจ็บตึกสองสามมื้อก็ไปกินเหล้ากินเบียร์กินเนื้อกินหยำงั้นเช้าก็อันนั้นก็บ่ต่อมากินจิ้วกินเจียวก็คือเฮาจังสมใจอืมแซ่บตึกอาหารพื้นบ้านอาหารใต้หลามเฮาเจียวเนาะเหี่ยวแซ่บตึกผักกาดตองผักกาดตองครับครับมื้อนี้ซอมะเขือเหลืองบ่เห็นน่ะซอจึงตัวแม่บานี่แหละแต่มะเขือสองสามหน่วยให้ไปเกื้อฟ้าแล้วมากกว่ามันบ่ต่อมากินถ้วยเจียวเดียวจังอิ่มจังแซ่บ แชบตึก มาท่านก็กินฝาเลียว ไอ้ป้อก็ไปอิน ฝาเลียวกินอยู่เพื่อน แจ่วน้อยเหี่ยวเอง เขาซอยหลายชนิดอัน ตำใส่ตัวปลาก็ได้ตำใส่แมงจะกุ้งก็แซ่บ พี่น้อง แซ่บตึก ผักกาดตองให้ผู้มักก็มักผู้บ่มักก็บ่มัก แต่ว่าโอ้มัน ก็กินได้หลายๆกินเม็ดบ่ตีหยังนี่ อันนั้นเป็นกินก็กินอันนั้นเป็นยัดก็ยัดไป มะเขือมะเขือก็บ่แม่นมะเขือเหลืองมะเขือ ไม่ใช่เหลืองแต่ ล้างแจ็บตึกพี่น้อย ขาเคยเฮ็ดเคยกินเฮ็ดกินอยู่กับพี่น้องตั้งบ้านอื่นเมืองไกลก็ เป็นบ้านเป็นเมืองใต้เฮามัน หาฮู้เฮ็ดแล้วเนาะแต่ละปีมีหน่อส้มหน่อเหี่ยว น้ำส้มแดงแต่ละเรือนคืออีบ่ขาดเนาะแนวนั้นเด้แต่ละปีต้องได้เฮ็ด มีปลาแลปลาหม่ำคือนั้นเด้อเรื่องอาหารไตลามเฮาน่ะ หน่อส้มหน่อเหี่ยวนี่ต้องต้องได้มีแล้วไปอินเป็นปีม้าก่อน หามวันเนาะ กินเนื้อกินหยำครับกินแต่ก็บ่เจ็บนะบ่ต่อมากิน อยู่เรือนนี่ แซ่บตึก แจ่วหน่อเหี่ยวอัน ถ้าแม่นไตลามเฮานี่คือสิฮู้เม็ดเนาะอันแจ่วหน่อเหี่ยวนี่ แซ่บตึกพี่น้อง <coughs> อันนี้ก็ สิบ่ไปตั้งหลายแล้วกินเหล้ากินเบียร์ในผักเอาแห้งอ่ะ ผักเจียงนายใส่อ้อนกันนี่ บ่ไหวแล้วเจียงนายก็บ่ไหวแล้ว อาหารมันเยื้อนอาหารปีใหม่นะพี่น้องนะจะมาขึ้นนี่ขึ้นหน้าหนาวนะ เอาแป้งกันแล้ว จับตึกเจ้าหน้าเหี่ยว